สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์บ้าน ยูทูป ครับดูช่องนี้มีความสุขครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะได้มีความสุขกับการชมข้อมูลที่ถูกตรงและเป็นความจริงครับ วงเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บัตรคนจน มีเงินให้ใช้จ่ายผ่านบัตรได้อย่างคล่อง เหมือนเดิมทุกประการครับ หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมีวงเงินรูดสินค้า สองร้อย สามร้อย ใครที่เคยได้ สองร้อย สามร้อย ก็ได้เหมือนเดิมทุกประการแต่ว่าก็มีเงินรัฐบาลให้เป็นของขวัญปีใหม่เพิ่มกำลังซื้อเข้าไปให้อีกห้าร้อยบาททำให้คนที่มีสองร้อยกลายเป็นเจ็ดร้อยคนที่มีสามร้อยกลายเป็นแปดร้อยสามารถรูดซื้อสินค้าได้อย่างคล่องเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งครับวงเงินนี้กดเงินสดไม่ได้นะครับ ในขณะเดียวกันวงเงินที่ยังเคยได้ยังได้ปกติเหมือนเดิมทุกประการครับไม่ว่าจะเป็น ค่าโดยสาร รถเมล์ขสมก ของชาวกรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑลรอบๆกรุงเทพนะครับ ช่วยค่าโดยสารรถบขสรถไฟอย่างละห้าร้อยชาวต่างจังหวัดค่าแก๊สสี่สิบห้าบาทต่อสามเดือนยังมีให้ใช้เริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปสิบแปดมกราคมนะครับค่าน้ำประปาไม่เกินร้อยเป็นบิล ค่าน้ำของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ค่าไฟฟ้าไม่เกินสองร้อยสามสิบเป็นบิลของเดือนพฤศจิกายนใครที่เป็นผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟเอาไว้แล้วและเมื่อเดือนพฤศจิกายน ได้จ่ายค่าน้ำไปไม่เกินร้อยจ่ายค่าไฟฟ้าไม่เกินสองร้อยสามสิบเขาก็จะมาเอาเติมเข้าบัตรให้คืนในวันที่สิบแปดมกราคมหกสี่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ใครใช้เกินไม่ได้คืนนะครับใช้ไฟเกินถึงแม้จะลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้กติกาเป็นอย่างนั้นนะครับ ยี่สิบสองมกราคมครับผู้พิการที่มีบัตรคนจนกดเงินสดได้สองร้อยบาทเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับทั้งหมดก็เป็นรายการเงินที่ ยังมีให้ใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ นี่ก็คือเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้ตามวันที่เล่ามาทั้งหมดนี้ครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ปีใหม่ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจนให้ถูกหวยทางล่างทางบนเจอแต่คนจริงใจไมตรีชาวนาให้มีข้าวขายชาวไร่ให้พืชผลดีชาวสวนบ่อปลาโรงสีใครโสดปีนี้ให้ได้ข้าวหอร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยขอให้รวยทั่วกันเจ้าภาพที่รักทุกท่าน ให้รวยเงินล้านกันทุกทุกคน